สั้น เอฟ ซี เรื่อง ไม่สวยแล้วไง ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่แก ดูนางเด็กใหม่ที่ ตัวโคตรดำเลย อย่าไปยุ่งกับมัน เออเออฉันว่าก็เป็นแบบนั้นแหละ เกิดมาผิวไม่เคยขาว <laughs> สมหน้า เพื่อนๆเขาพูดอะไรกันน่ะ ฉันไม่ได้ยินเลยนะเนี่ย เฮ้ย แล้วมันไปทางไหนอ่ะ ไม่หวีผมมาโรงเรียน <laughs> ไม่หวีผมมาโรงเรียน อ้าว นี่ห้องฉันเหรอเนี่ย ไม่กล้าเข้าไปเลยเนี่ย ผิวฉันเป็นสีแบบนี้ <laughs> ดูนางนั่นดิ เอ้ย ใครเนี่ย ตัวดำอย่างกับแมงมุม ฉันกลัวแมงมุม เออเอออะไรกันเนี่ย ออกไปจากห้องพวกฉันเลย นี่มันห้องพวกเรา นี่ก็ห้องฉัน โอ้ย เอ้ย ไม่อยากนั่งใกล้ยายนี่เลย อ้าย ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ฉันนั่งตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ ตรงนี้แล้วกัน หวังว่าจะได้นะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป พักกินข้าวแล้ว ใครบอกว่าพักยังเรียนอีกวิชาหนึ่ง หิวอ่ะ หิวจังเลย เฮ้ย คุณครูไปสอนห้องนู้นแล้ว เพื่อนๆก็ต่างเล่นโทรศัพท์ ใครเพื่อนแก อ้าว อะไร อะไรพวกเธอ กินแฮมเบอร์เกอร์อยู่กินไหม ไม่กินเหม็นสาบ ไปนั่งเรียนต่อสิ ครูยัง เอาอะไรเนี่ย อย่ามานั่งใกล้ฉัน <laughs> ไม่ฉันต้องนั่งคนเดียวอีกแล้วเนี่ย ใครตอบได้บ้างจ๊ะ อ้าว นางสาบ ทำไมเธอกิน หกเลอะเทอะแบบนั้นละจ๊ะ ไปเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะจ๊ะแมงสาบ ใครเหรอคะแมงสาบ ก็เด็กใหม่ไงจ๊ะลูกพวกหนู อ้าว เธอชื่อแมงสาบเหรอ <laughs> นี่อย่ามาว่าชื่อฉันนะ ทำไมจ๊ะ ไอ้ ไม่ไหวแล้วนะ คุณครูคะ ว่าไงจ๊ะเด็กหญิงแมงสาบ <laughs> ล้างหน้าดีกว่า ขัดขัด เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเราขัด ค่อยขัดพรุ่งนี้ที่บ้านละกัน ขัดที่โรงเรียนไปก่อน โอเค ไม่มีสบู่ เดี๋ยวค่อยไปขัดที่บ้าน ทำไมเพื่อนต้องรอชื่อฉันด้วย ไม่กล้าเข้าห้องเลยอะ กลัวเพื่อนดักขาเหมือนที่โรงเรียนเก่า ซื้อน้ำกินเสร็จแล้ว อิ่มแล้วด้วย อ้าวเด็กหญิงแมงสาบ ครูกำลังเรียกคนจะตอบอยู่เลย เด็กหญิงแมงสาบมาตอบได้ไหมจ๊ะอ้าวครูไปแล้วเหม็นกลิ่นสาบ อ้าว โอ้ย โอ้ยน่าเบื่ออีแมงสาบอีแมงสาบ วันนี้เธอทำเวรด้วยนะ อะไรเนี่ย ฉันต้องให้ฉันว่ากวาดบ้าน หืม เลิกเรียนแล้วใช่ไหมะ ได้ ฉันจะกลับบ้านไปขัดผิวก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเธอเจอกัน หยุดได้แล้วจ้า ฉันจะไปแต่งตัวละ ค่ะ เจ้านาย เดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะ ไปทำงานนะ ค่ะ ไปเถอะค่ะ ไปโรงเรียนได้ละ ไปเลยค่ะ คุณเฟน อือหือ ไปให้เร็วๆนะจ๊ะ ไม่ต้องเร็วมากก็ได้จ้า ขับรถให้มันดีๆหน่อย ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ก็มาเว้นเว้นเว้นนิดนึง ผมไม่รู้นี่ว่าโรงเรียนคุณอยู่ไหน ก็ตรงไปเลย แล้วก็เลี้ยวไปเลยจ้า แบบยาวๆเลยนะ ให้ถึงทางแยก ไปเลยจ้า ขับให้มันดีๆหน่อยค่ะอ้าย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกรี๊ด เคยแบบเคยโดนกว่านี้หรือยังไอ้ระวังรถสีฟ้านะคะคุณ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ โอ้โห โดนตูดไหมนะ ไปเลย ไปเลยจ้า เฮ้ยลูกเลยมาตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่บอกนะ เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจคนชนตายนะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจเลยมองไม่เห็นน่ะ ก็คือรถมันแรงด้วย เราไม่ได้ตั้งใจจะชนครูอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ย ไปลงมา ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนๆก่อนนะ เด็กใหม่เหรอแก สวัสดี เธอคือใครเหรอ หันมามองสิอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ หันมามองสิ ใครเหรอ เฮ้ยตายแล้วใครเนี่ย ไอ้ใครเนี่ย ใครอะ ก็ฉันน้ำไง เฮ้ยใครอะ น้ำไงจ๊ะ เฮ้ย ใคร น้ำ เข้าใจ ไปเรียนละ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ